สวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านนะครับ วันนี้ผมให้ชมเหรียญสำคัญมากๆนะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ได้รับความนิยมนะครับและหายากมากๆนะครับ นั่นก็คือ เหรียญนะครับรุ่นรำลึกวัดหนองโพวัดบ้านไร่หลวงพ่อแดงหลวงพ่อคูณนะครับปริสุทโธปี 36 นะครับ ผมขออนุญาตให้ชมนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ผมได้เรียมกรอบพลาสติก นะครับ ที่อย่างที่เห็นไว้นะครับเนื่องจากเป็นเหรียญที่หายากมากๆนะครับ เป็นเหรียญของสององค์เกจินะครับ หลวงพ่อแดง หลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อแดงวัดหนองโพ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ รุ่นรำลึกนะครับ วัดหนองโพนะครับ ซึ่งประทับ รูปเหมือนองค์เกจิทั้งสองนะครับ องค์หลวงพ่อคูณปริสุทโธและหลวงพ่อแดงนะครับ ไว้ที่ด้านหน้าเหรียญครึ่งองค์นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะครับ ได้รับความนิยมมากๆนะครับ ด้านล่างจะได้ข้อความรุ่นรำลึก1นะครับ วัดหนองโพ วัดบ้านไร่นะครับ ผมพลิกไปด้านหลังเหรียญนะครับ ประทับยันตรงกลางเหรียญจารึกข้อความที่ระลึกสร้างอุโบสถวัดหนองโพ อำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา 2 สิงหาคม 2536 นะครับ รุ่นพิเศษนะครับ เป็นเหรียญที่มีความงดงามคมชัดและหายาก เป็นเหรียญเนื้อทองแดงแท้ๆที่ประทับรูป องค์บุรพาจารย์ทั้งสององค์ไว้นะครับ โดยเฉพาะองค์หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมและก็หายากมากๆนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ถ้าหาก FC สนใจจะเช่าบูชาเหรียญในรายการนี้นะครับ ก็ให้รีบติดต่อที่ช่องทางที่ให้ไว้ด้านล่างนะครับ